อย่าลืมเบาบ่อยเบาขัดต้องอี้ทงหาได้ที่ร้านขายยาทั่วไปรวมถึงเวชพงศ์โอสถ 02 286 6937 8 080 088 0818
น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซอจิรารัตน์รัตนาวิเชียรค่ะ
ค่ะมุกอิสรีบุญสินค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการ
ไม่ตกขบวน
ไม่ตกขบวน ค่ะ วันนี้ก็วันที่2ธันวาคมแล้วนะคะใกล้วันพ่อเข้ามาทุกทีแล้วน้องมุก
ใช่ ช่วยค่อยๆใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วเนาะถึงใกล้ถึงเวลาเราจะได้บอกรักคุณพ่อแล้วอืม
ใช่ค่ะ วันไหนก็บอกรักได้ค่ะคุณผู้ช่ม
ใช
วันนี้ค่ะ เรื่องแรกของเราวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลายมือน้องมุก
<laughs> อืม
ซอเชื่อว่าเด็กๆทุกคนหรือผู้ใหญ่ที่โตแล้วเนี่ยทุกคนต้องผ่านการคัดลายมือมาก่อน
จริงตอนเด็กๆมุกโดนบ่อยมากเพราะว่ามุกก็เป็นคนลายมือไม่สวยเลยแม่ก็ว่าประจำแบบอ่านไม่ออกอะไรเนี่ยเขียนลายมือเป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นนางทำไมลายมือแบบนี้
มาไหมมีไหม หรอ ตอนเด็กๆซอเชื่อว่ามาตรฐานของเด็กที่แบบฝึกคัดลายมือทุกคนจะต้องเหมือนกัน
อืม
แต่พอโตขึ้นเนี่ยทุกคนจะเปลี่ยนวับเลย เปลี่ยนจากดินสอเป็นปากกา
ใช่ เวลาเลคเชอร์ต้องรีบบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เวลาเราเรียนเยอะขึ้น
อืม
เนื้อหามันก็เยอะขึ้น เราก็ต้องจดเยอะ
ค่ะ
เราสังเกตได้จากคุณหมอ
โอ้ยสุด
เวลาหาหมอเนี่ยคือหมอจดอะไรอะคะ
ๆใช่เหมือนแบบว่าเป็นเส้นๆยิกๆๆเนาะ
แล้วคนที่อ่านได้เนี่ย ต้องเป็นพยาบาลกับคนที่จ่ายยาให้เราเท่านั้นนะ
ใช่
ลำบากมากค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะซอมีตัวอย่างของคนที่ ลายมือเนี่ยสวยมากสวยเหมือนแบบพิมพ์ออกมาจากคอมพิวเตอร์เลยค่ะคุณผู้ชม นั่นคือพันตรีสุธีนะคะ สุขสากล อนุศาสตราจารย์ของกรมทหารสื่อสารนั่นเองค่ะ คนนี้เลยค่ะ
อื
เขาเนี่ยได้โพสต์ข้อความดีๆ
ม
แล้วก็ลายมือสวยๆเนี่ยผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ คือลายมือ
โหนี่คือลายมือเขาเลยเหรอคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ใช่แล้วค่ะสวยมาก เขาบอกว่าผลงานการคัดไทยแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยนะคะ นอกจากเป็นตัวอักษรที่มีความสวยงามแล้วก็ยังจะมี
ค่ะ
คำคม ข้อความดีๆ หรือว่าบางทีก็เป็นคำสอนธรรมะมาฝากเอาไว้ด้วยอย่างเช่นนะคะ
อืม
น้ำนมแม่คล้ายๆยาคูควรรีบกตัญญูก่อนหมดอายุ
อืม โอ
บาง้ทีก็จะเป็นคัดลายมือที่เป็นเพลงชาติหรือจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีก็มี
อือหือ อืม
ค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่ลายมือดังกล่าวนะคะ ได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ
ค่ะ
ให้ความสนใจ มีการแชร์มากกว่า 10,000 ครั้งค่ะน้องมุกเยอะมากนะคะ
โอ้ ค่ะ
พร้อมข้อความที่เข้ามาแสดงความชื่นชมว่าแบบยกให้เป็นลายมือตัวอย่าง เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยหาคนที่คัดลายมือได้ยากมาก
จริง อุ้ย
แล้วก็แบบ ยากมากที่จะสวยงามได้แบบนี้นะคะ
จริง
ทางด้านพันตรีสุธีเนี่ยก็ได้บอกว่าเคล็ดลับการคัดลายมือเนี่ยกว่าจะออกมาได้อย่างทุกวันนี้คือเขาใช้เวลาก่อนนอนทุกคืนในการฝึกคัดลายมือนั่นเอง
อืมโอ้ยอันนี้สวยมาก
สวยมากบางทีเรานึกถึงฟอนต์ที่เราแบบใช้เวลาเราทำ
ใช้ในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
กราฟิกเราทำโฆษณาเนี่ย
อืม
อย่างนี้เลยนะ อันนี้แบบลายมือตอนพี่เป็นเด็กคุณครูจะเขียนอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่เคยเรียนเหมือนกัน พวกปากกาหัวตัด
อืม
แล้วก็เขียนเป็นแบบนี้นะคะ
เหมือนกับเป็นตัวหนังสือแบบประดิษฐ์หรืออะไรยังไงเนาะ
ใช่ ถามว่าเขียนได้อย่างเขาไหม
อืมยาก
ค่ะ
<laughs> พอไม่มีเส้นปะปุ๊บนี่ยากแล้ว
คือหนึ่งเนี่ยต้องใจรักด้วยนะแล้วก็ต้องฝึกฝน
ใช่ ใจเย็นด้วยมีสมาธิมีอะไรมาก
ใช่ พรสวรรค์กับพรแสวงน้องมุก
ถูกต้องใช่เลยเนาะ
ค่ะใครก็ที่แบบว่างๆอยากลายมือสวยก็ฝึกคัดนะคะทุกวันนะก็จะได้ออกมาสวยงามแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชม
ค่ะอืม ใช่แล้วอีกอย่างเนี่ยตัวหนังสือไทยนี่ก็เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของชาติเราด้วยเนาะอืม
อืมใช่ค่ะ
น่าชื่นชมเขาจริงๆค่ะมาที่ทางฝั่งของมุกบ้างค่ะมุกมีเรื่องราวน่ารักน่ารักค่ะที่เกิดขึ้นกับพี่ทหาร
ใช่ใช่ อืม
รั้วของชาติของเราเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะถูกเผยแพร่ผ่าน Facebook ทอทหารโหดมันฮาค่ะพร้อมกับคลิปวิดีโอหนึ่งที่เผยให้เห็นถึงภาพบรรยากาศสุดประทับใจภายในงานวันพบญาติของทหารในหมู่กองพันทหารราบที่3ค่ะกรมทหารราบที่19
ค่ะ
โดยเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ครูฝึกเนี่ยแอบทำเซอร์ไพรส์ทหารใหม่ค่ะโดยการอ้างว่าวันนี้เนี่ยแฟนสาวของทหารหนุ่มไม่สามารถมาเยี่ยมได้นะ
อืม
มีเพียงแค่จดหมายหนึ่งฉบับที่ฝากมากับญาติ
ค่ะ
แต่อยู่ๆค่ะหลังจากนั้นเขาก็ได้พาแฟนสาวของทหารหนุ่มคนนี้เนี่ยย่องมาจากข้างหลัง
มาเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ พอหลังจากนั้นพอทหารหนุ่มเห็นปุ๊บถึงก็แบบ ยิ้มหน้าบานเลย
อันนี้คือยังไม่หันไปใช่ไหม
ยังยังยังนะยังนะ ปึ๊บ นี่น่ารักดีใจ
โอ๊ยตายแล้ว <chuckles> ค่ะ
เขาบอกเขาดีใจมากกอดแฟนสาวแล้วก็พร้อมกับหอมไปสองฟอดใหญ่เลย
อืม
เนี่ยแหละค่ะเขาก็บอกว่าพอเห็นงี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าซึ้งมากเป็นเรื่องราวที่ซึ้งกินใจทั้งทหารทั้งบรรดาญาติๆเองด้วยแล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เออเวลาไปจะว่าไปแล้วเนี่ยทหารพวกครูฝึกทหารก็มี moment ดีๆน่ารักน่ารักเนาะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าแบบอาจจะเป็นการฝึกที่โหดร้ายรุนแรงแต่ว่าเขาก็ยังเอาใจทหารทุกคนเหมือนกัน
อืมยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ อืม
ดีจังเลยน่ารักจังเลยค่ะ
น่ารักเนาะแล้วเขาก็มีการทิ้งท้ายด้วยนะคะ
ค่ะ เหมือนอยู่ไกลบ้านแล้วแบบรู้สึกแบบเหงาคิดถึงได้เจอกันก็ดีค่ะจะได้เป็นกำลังใจต่อไปนะ
ใช่ อืม ดีใจ ใช่แล้วก็ความรักไม่ใช่อุปสรรคของเขาทั้งสองคนแน่นอนนี่น่ารักจริงๆ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาถึงนี่เลยค่ะของพี่น้องมุก
ค่ะ
เวลาเราไปสมัครงานเนี่ย
อืม
เราจะเอาอะไรไปสมัครงาน
ก็ต้องมีเรซูเม่
แน่นอนประวัติส่วนตัว
อืม ค่ะ
ผลงานของเรา DVD แผ่นหนึ่งอันนี้ครับนี่คือผลงานภาพถ่าย
อืม ค่ะ
รูปภาพ แต่ บุคคลคนนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเขามีวิธีการแนะนำตัวเองแบบสุดเจ๋งเลยค่ะนั่นคือการแรปแนะนำตัวเอง
หืม
เท่ไหมล่ะ
จบมาจาก ICT ศิลปากรครับ
หนุ่มคนนี้ค่ะผู้ใช้ Facebook ณัฐีอัครพลธนารักษ์ก็คือหนุ่มคนนี้นั่นแหละเขาเป็นหนุ่มไฟแรงวัย
วันนี้มาสมัครเป็นก๊อปปี้ครับ ดีมาก
20 ปีค่ะจากคณะ เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปาก
Yo
อ้าวรุ่นน้องมุกนี่เอง
ร ใช่แล้วได้ทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองแบบสุดแนวค่ะสมัครมาเป็น
check it Are you ready? NATTEE สวัสดี
Copywriter
Copywriter ค่ะ
ครับผมชื่อนัทที
ค่ะเขาได้จำลองสถานการณ์ว่าเหมือนว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะไป
ซึ่ง in my name มาจากหล่อเก่งและดีทำงานแล้วคุณไม่ชอบผมทำให้ฟรีๆถ้ากำลังหาคนขยันและผมเลยนัทที
สมัครงานแล้วก็มีคนสัมภาษณ์งาน ก่อนจะแรปแนะนำตัวพร้อมกับบรรยายคุณสมบัติตัวเองอย่างแบบ
อายุของผมตอนนี้
เสร็จสรรพและ
20 ปีที่มาวันนี้
ไม่เหมือนใครเลยน้องมุกและบอกว่าน่าสนใจสุดๆค่ะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างมาให้ชมกันนิดนึง
I wanna be a copy จบโฆษณามาจาก ICT ได้ทำงานที่นี่ ผมสัญญาจะตั้งใจ ที่ผมจบมาคือ ICT ศิลปากร เป็นคณะที่ทำงานได้ไม่รู้จักหลับจากนอน และผมชอบคิดงานมากกว่านั่งดูละคร ไม่ว่างานจะยากแค่ไหนผมทำได้ทุกตอน ปากกาที่ผมซื้อมันราคา 10 บาท แต่ก๊อปปี้ที่ผมเขียนจะขายได้ 10 ล้านกว่าบาท อยากให้สินค้าคุณ go to สู่ตลาด ด้วยก๊อปปี้ที่ผมเขียนสินค้าคุณจะ high class ทุกงานที่ทำมันต้องผ่านการคิดไม่ใช่มานั่งหน้าคอมและทำถูกๆ ผิดๆ คุณอาจมองว่าผมหลงตัวเองเหมือนกับคนโรคจิต แต่จะตั้งใจทำงานให้คุณ until seven จะปิด
เป็น
อ
Yo
ไง
ืมสุดยอด
check it
แบบมีแบบ
คือน่ารัก
เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าหิวน้ำด้วยนะ
มีการบอกว่าจะมี อ่ะฮะ
เขาคือผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ
one two three
มีไอเดียสูงมาก
บางอย่างผมทำไม่ได้นั่นเป็น
อืม
แล้วก็คิดแปลกแหวกแนว
เพราะผมนั้นไม่เก่งและ
ใช
น้องมุก copywriter เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบคิดเก่ง
ผมก็พร้อมจะเรียน่รู้ไม่ใช่มาทำอวดเบ่งอยากจะเอื้อมไปสอยดาวมันก็
ถูก
กล้าคิด
ต้องเขย่ง
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกทุก
ผมจะทำให้คุณดูว่าผมมันเก่ง
แล้วคุณสมบัติ
อย่าง
และที่เห็นอยู่ข้างหลังนั่นคือ green screen ผม
หรือวิธีการแนะนำตัวเองของเขาเนี่ยไม่เหมือนใคร
ค่ะ
สามารถตัดต่อได้แต่ในกำแพงยังดีผมเป็นคน
รับรองว่าผู้ชายคนนี้จะต้องได้ทำงานที่แบบ
จริง
น่ารัก
ดีๆทั้งนั้นแน่
ผมเป็นคนอารมณ์
คือชอบตั้งแต่
เลย
ดีถ้างานไม่ดีคุณสั่งแก้ผมก็จะไม่วี
ประโยคที่ว่าปากกาของเขา 10 บาทแต่จะทำงานให้ได้10 ล้าน
10 กว่าล้านอะ
แต่ไม่รู้ไม้ไต่ครูไม่
อ่า
คือเป็นไอเดียที่เจ๋งมาก
จักรวาลเพราะอยากเป็นก๊อปปี้ผมเลยต้องฝึกภาษา
แล้วก็
ค่ะ
เอาประโยคมาเรียงกันให้มัน
ดีเลยน้องมุก
อืม
ดูธรรมดาและ
ค่ะ
อืมถือว่า
ผมต้องคิดให้ต่างเพราะนี่คือ
สุดยอดเนอะไอ
ใช่แล้ว
สิ่งที่
เดียเขา
ค่ะ
เรียนมา
จากคลิปเมื่อสักครู่แล้วนะคะน้องมุกซอก็ยังมีคลิปเกี่ยวกับวันพ่อเกี่ยวกับพ่อมาฝากกันนะคะนั่นคือคลิปที่มีชื่อว่าพ่อสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ชื่อเนี่ยเจ็บปวดใจสุดๆน้องมุ่กเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เธอเนี่ยรู้สึกว่าพ่อเนี่ยทำให้แม่ของเธอเนี่ยจากไป
ใช อ๋อ
ทำให้เด็กสาวคนนี้รู้สึกแบบ ไม่ชอบพ่อหมางเมินใส่พ่อไม่รักพ่อเบื่อหน่ายกับสิ่งที่พ่อทำ
คือไม่รักพ่ออืมฮึ อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านพร้อมเพื่อนชาย
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ
อืม
แต่เพื่อนชายที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยแบบรักเขาจะแบบอยู่กับเขากลับหนีไปแล้วก็ทิ้งเขาไว้อยู่ในซากรถ
รักเขา อ้าว
สุดท้ายคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจเลยเบื่อหน่าย
อือฮึ
กลับมาช่วย
อื
คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่กำกับ โดยดีเจโตสุหาริศค่ะ ซึ่งเราจะคุ้นเคยดีจากคนที่ชอบโพสต์เรื่องราวลงใน
เออ ใน Facebook ค่ะ
Facebook แล้วก็เป็นเจ้าของเครื่องเขียนตราช้างอีกด้วย เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยโดนลูกสาวเนี่ยบ่นว่าน่ารำคาญ
อ๋อ เบื่อพ่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกพูดเป็นเพราะเขาเนี่ยใส่ใจเก็บทุกรายละเอียดกับลูกสาวคนนี้มากเกินไปหรือเปล่า
อือฮึ
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา
ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ
พอคลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ไปนะคะคุณผู้ชมเชื่อได้เลยว่าภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมีคนคลิกเข้าไปดูเนี่ยกว่า 3 ล้านคน
โอ้
มีแชร์เป็นนับหมื่นครั้งนะคะน้องมุกซึ่งแบบ
ค่ะ
เชื่อได้ว่า
แสดงว่ามันซาบซึ้งมากแล้วก็กินใจจริงๆอืม
ดูแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องนึกถึงพ่อ จะต้องรู้สึกซึ้งใจแน่นอนค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะปิดเบรกนี้ด้วยคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
พวกเนี้ยแล้วมันจะทำให้รักกันได้เหรอ
ถ้าคนที่เรารัก พรากความรักไปจากเรา เราจะรักเขาอยู่ไหม เราอยากจะใส่ใจเขาอยู่หรือเปล่า
พ่อ อย่ามายุ่งกับพ่อของหนูได้ปะ
เราอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตไหม
ไปไหนมิ้น ไปไกลหมอนั่นมันไม่ปลอดภัยนะ
เขาไม่พาหนูไปตายเหมือนที่พ่อทำกับแม่หรอก
หรือคนที่เราไม่ใส่ใจที่สุด กลับเป็นคนที่ใส่ใจเรามากที่สุด